ทำไมถึงยังมีชาวเขมรหลายคนชอบมาแอบอ้างว่าที่ดินในแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นที่ดินของเขา ก็ดูมั่นใจกันซะเหลือเกินนะ นี่ยังไม่รวมถึงบางส่วนที่ไม่ได้มีเอกสารไม่ได้มีสิทธิ์อะไรด้วยซ้ำแต่ก็มาอ้างมั่วๆแค่เพราะว่าอาศัยอยู่มานานหรือไม่ก็โดนจ้างให้มาพูด บางคนไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยอยากเข้ามาร่วมชุมนุมเฉยๆจะได้กินข้าวฟรีแค่นั้น ก็มาอ้างเอาแผ่นดินไทย ทีนี้อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะเรามาพูดถึงอีกส่วนหนึ่งที่บางคนบอกว่ามีเอกสารที่ดินของชาวเขมร เป็นไปได้ยังไงทำไมเขาถึงมามีเอกสารที่ดินบนแผ่นดินไทยได้ ทีนี้ก็ไปหาข้อมูลมาครับว่าเขามั่วมาแบบไหนกัน ถ้าอันไหนเป็นข้อมูลที่ผิดนี้บอกได้เลยนะ เพราะว่าไปหาข้อมูลมาจากทางฝั่งเขมรเนี่ยแหละเกี่ยวกับเรื่องเอกสารที่ดินของเขา เอกสารที่ดินของจริงในฝั่งเขมรเลยนะ ถือว่าเป็นเอกสารที่อ่อนแอมากๆครับ ก็คือที่ดินทางฝั่งเขมรนะโดยเฉพาะตามแนวพวกพนมดงรักอรัญประเทศปอยเปต ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะถือแค่กระดาษที่รับรองมาจากผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านนะที่เป็นคนเซ็นให้ แล้วเอกสารแบบเนี้ยเพิ่งจะมีใช้กันมาไม่กี่ปีเอง หลังจากช่วงเขมรแดงมาก็หลายปีอยู่ถึงจะเริ่มใช้กัน ก็เพิ่งจะไม่กี่ปีนี่แหละ มันไม่ใช่โฉนดที่ผูกกับระบบกฎหมายกลางแบบของไทยเลย ของเขาออกโดยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม ของไทยนี่กรมที่ดิน ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าออกโดยผู้ใหญ่บ้าน ทีนี้ อาจจะมีจ่ายเล็กจ่ายน้อยก็ได้มาแล้วไม่ยากหรอก ทีนี้เวลาที่เขาบอกว่านี่คือที่ดินของบรรพบุรุษเราเนี่ย หลายครั้งหลักฐานมันก็ กระดาษแผ่นนึงกับตรายางของผู้ใหญ่บ้านที่ออกโดยหมู่บ้าน ทีนี้ดูแล้วมันก็น่าขำอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเป็นที่ดินไทยนะแค่จะโอนขายนี่ยังต้องไปกรมที่ดิน มีรังวัด มีแผนที่ GPS แต่ของเขมรแค่เอาเอกสารแบบนี้มาอ้างสิทธิ์ในระดับชายแดนประเทศมันคนละเรื่องกันเลย แต่ทางนั้นเขาก็จะมองว่านี่คือหลักฐานที่หนาแน่นแล้ว มีชาวเขมรคนหนึ่งนะ เขาบอกว่าที่ดินของเขานะก็ติดชายแดน เคยโดนทหารเข้ามาตรวจสอบด้วย เอกสารที่ถือไปโชว์ก็คือใบรับรองจากผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแหละ แถมออกให้เมื่อ 5 ปีก่อนเท่านั้นเอง แต่ตัวชาวเขมรคนนี้เขาก็อ้างนะว่าอยู่ตรงนี้มา 3 รุ่นแล้ว 3 รุ่นก็ประมาณ 100 ปีนะมันชัดมากว่าระบบนี้มันเพิ่งจะสร้างขึ้นทีหลังเพื่อทำให้ดูเหมือนมีสิทธิ แต่ถ้าเกิดว่ามองจากมุมของชาวต่างชาติก็คือมันปลอมนั่นแหละ สิทธิปลอม แหมอยู่มา 3 รุ่นเขมรแดงยังไม่เกิดเลยตอนนั้น ถ้าเกิดจะมาเปรียบเทียบกับของคนไทยนะก็ยิ่งเห็นชัดเลยว่าทำไมคนไทยเราเนี่ยถึงได้หวงแหนที่ดินชายแดนขนาดนั้น เพราะว่าโฉนดไทยมีทะเบียน มีแผนที่รัฐที่รับรองมาตั้งหลายสิบปีกว่าแล้ว หลักฐานนี้เป็นระบบแน่นหนามาก เวลาที่จะสู้คดีในศาลจริงๆนะมีน้ำหนักมากกว่า แต่ทีนี้ฝั่งเขมรหลายคนหลายพื้นที่เขาก็มีเอกสารที่เป็นแบบการยอมรับกันภายในหมู่บ้าน แล้วมีชาวเขมรอีกคนหนึ่งบอกว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่บ้านมาออกกระดาษให้นะ ก็ไม่มีสิทธิในบ้านของตัวเองเลย คือพูดว่าเป็นบ้านตัวเองซะแล้ว ลองคิดดูว่าแค่สิทธิในบ้านตัวเองก็ยังไม่มั่นคง พอถึงเรื่องชายแดนกลับกล้าออกมาเคลมว่าเป็นของเขมร ทั้งที่ระบบเอกสารในประเทศตัวเองนะมันก็เพิ่งจะมีมาไม่นานแถมยังเปราะบางมาก เห็นมาออกันหน้ารั้วกันบ่อยๆแบบนี้ลองงัดเอกสารมาคุยกันสิว่าฝั่งไหนนะของจริง เขาก็คงไม่กล้าหรอก จะมาบอกแต่ว่าอาศัยอยู่มานานอยู่มานานเป็นที่ดินของตัวเอง อย่างนี้มันอ้างได้เหรอ หมาแมวแถวบ้านเราน่ะ มันอยู่กันมาหลายรุ่น หลายรุ่นกว่าชาวเขมรอีก ถ้าเกิดจะพูดถึงว่าอยู่มาก่อนกันจริงๆแล้วหมาแมวบ้านเราน่าจะมีสิทธิ์มากกว่า เรื่องเอาเอกสารกระดาษที่ผู้ใหญ่บ้านออกให้มาแอบอ้างนี่ก็ว่าแปลกแล้ว มันมีเรื่องที่แปลกกว่านั้นก็คือ กระบวนการออกเอกสารสิทธิของที่ดินเขมรเนี่ย โดยเฉพาะตามแนวชายแดนนะ โอ้โห ไปหาข้อมูลมาค่อนข้างจะแปลกกว่าเมื่อกี้อีก พูดถึงไทยเราก่อน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เอกสารสิทธินี่ต้องเริ่มจากสค1นส3โฉนด โอ้โห เยอะแยะ ทุกขั้นทุกตอนนี่กรมที่ดินเขาก็จะเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเจ้าหน้าที่รังวัด มีการขึ้นทะเบียนในระบบกลาง ทุกแปลงก็จะมีหมายเลขพิกัดที่ตรวจสอบได้ชัดเจน เวลาขึ้นศาลหรือว่าเจอกรณีเวนคืนอะไรนี่มันก็สู้ได้ เพราะว่าระบบจะเชื่อมโยงกันไปหมด ยุ่งยากครับซับซ้อนหลายขั้นตอนไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ มีที่ดินของตัวเอง แต่ในเขมร ชาวบ้านเขาก็จะไปบอกผู้ใหญ่บ้านนะว่าผมครอบครองที่ดินตรงนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็จะนัดเพื่อนบ้านรอบๆนะมายืนยัน ถ้าเกิดว่าไม่มีใครค้านนะ เฉพาะชาวเขมรด้วยกัน เขาก็จะออกเอกสารให้ทันที เป็นเหมือนจดหมายรับรองสิทธินะมีตรายางของหมู่บ้านปั๊มหนึ่งดวงจบ ไม่มีการรังวัดไม่มีแผนที่พิกัดดิจิทัลอะไรนะ บางครั้งเขียนด้วยมือด้วยซ้ำ ทำอย่างกับเขียนรายงานการบ้านส่งคุณครู และที่แปลกยิ่งกว่านั้นก็คือบางหมู่บ้านนี่มีการเก็บค่าธรรมเนียมตามใจด้วยนะ มีชาวเขมรบางคนบอกว่า ถ้าจะออกเอกสารให้สวยๆหน่อย มีตรายาง มีสำเนาหลายชุด ก็จ่ายเพิ่มไป มันก็ฟังดูเหมือนเป็นการซื้อสิทธิ์มากกว่าการที่จะจดทะเบียน ทำกันเหมือนเล่นขายของ มีอีกคนบอกว่ามันมีเรื่องของเอกสารซ้อนด้วย เพราะว่าระบบมันไม่เป็นระเบียบแบบนี้เนี่ยแหละ ก็คือผู้ใหญ่บ้าน ออกให้2คนในที่เดียวกัน เพราะว่าคนหนึ่งนะขอไว้ก่อนแล้ว แต่อีกคนหนึ่งมาจ่ายเพิ่ม ผู้ใหญ่บ้านก็เลยทำให้อีกฉบับครับ ทีนี้พอเกิดปัญหาก็โยนขึ้นไปให้ระดับอำเภอตัดสิน แล้วสุดท้ายคนที่เงินน้อยกว่าก็เลยแพ้เสมอ เป็นไงพอฟังระบบของเขาแล้วเข้าใจเลยไหมว่าสิทธิที่ดินของชาวเขมรนี่มันไม่แข็งแรงเลยนะมันอ่อนแอและมั่วมากๆแม้แต่ในประเทศตัวเองก็ยังสั่นคลอน และถ้าเกิดว่าทางรัฐของเขมรเขาออกมาอ้างสิทธิ์ในที่ดินของชายแดนไทยมันก็เลยดูย้อนแย้งครับทั้งที่ชาวบ้านมาพูดเหมือนมั่นใจมากด้วย เหมือนระบบภายในเขายังเป็นแบบกระดาษชุมชนอยู่ ถ้าลองเขาได้มาเห็นเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินของคนไทยสักหน่อยจะต้องตกใจนะว่าโอ้โหมันหรูหราขนาดนี้เลยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ โฉนดแต่ละใบนี่ยังกับประกาศนียบัตรเอาไปเทียบกับของเขมรนี่กลายเป็นโพยหวยเลย แต่ก็ยังมีคนเฒ่าคนแก่หลายคนในไทยนะที่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนโฉนดใหม่อะไรก็บางทีเป็นสี่เหลี่ยมพับๆเก่าๆเกือบขาดแล้วระวังนะเอาไปเปลี่ยนใหม่ให้มันดูเป็นแน่นอนดีกว่า ทีนี้มาพูดถึงเรื่องชาวบ้านที่ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลยคืออยู่ที่ไหนก็อยู่กินไปเฉยๆแล้วก็จะบอกว่าอยู่มานานนั่นแหละนะ เขาจะได้อะไรจากการที่มาแอบอ้างว่าเป็นที่ดินของเขา ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะได้อยู่ที่เดิม เพราะเคยอยู่มานานนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือเพราะว่าอยู่ในแผ่นดินไทยนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าที่ดินส่วนนี้อยู่ในเขมรนะครับเป็นที่ไหนก็ได้ที่ว่างๆยังไม่มีใครจับจองนะเขาก็ไม่อยากได้กัน เพราะอะไรล่ะ เพราะมันอยู่ในเขมรไงเขาก็รู้กันดีว่าถ้ายังอยู่ในเขมรน่ะไม่มีวันเจริญหรอกก็เดี๋ยวก็อดตายเหมือนเดิม เพราะงั้นมีที่ดินอยู่ในแผ่นดินไทยนี่ถือเป็นอะไรที่ล้ำค่ามาก มีที่ดินในไทยก็ทำมาหากินในไทยได้ก็มีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่เขาพูดกันนั่นแหละ ถึงอยากจะได้กันนักกันหนาขอแค่ได้มาเบียดเบียดแทรกแค่เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไทยนี่ก็รอดแล้ว ถ้าลองสมมุติว่าแผ่นดินตรงที่เขาอยากจะได้ในตอนนี้นะมันไม่ใช่แผ่นดินไทยอะแต่เป็นของเขมรเขาก็ไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นเขาก็อยากจะลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยอีก คล้ายๆคนที่อยู่กลางทะเลทรายแล้วคลานเข้าไปหาน้ำหรือไม่ก็คล้ายๆฝูงซอมบี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสามารถประท้วงแล้วได้ที่ดินของไทยมาจริงๆเนี่ยเขาจะได้รับรางวัลอะไรที่เขาคุยกันนะมีคนบอกมา ทางผู้ใหญ่บ้านจะออกเอกสารสิทธิ์ให้แบบเป็นทางการเลยแต่ทางการของเขาก็คือฉบับชุมชนนั่นแหละ จะรีบปั๊มตายางออกกระดาษรับรองสิทธิให้ชาวบ้านคนนั้นทันทีครับ แม้ว่าที่ดินตรงนั้นอาจจะอยู่ในเขตที่ไทยถือครองอยู่ แล้วก็ให้สิทธิใช้งานแบบกึ่งถาวรคืออยู่ไปก่อนปลูกไปเลยถ้ายึดได้นะปลูกบ้านไปก่อนเลย แล้วถ้าอนาคตรัฐบาลสามารถเจรจากดดันฝั่งไทยได้เนี่ย พื้นที่ก็จะถูกนับรวมเป็นฝั่งเขมรคนที่บุกไปก่อนก็จะกลายเป็นผู้ได้เปรียบ หรือถ้าสมมุติไม่สำเร็จนะแต่ทำงานให้เขานี่ ก็จะมีการให้เงินช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอันนี้คือคำพูดปากเปล่า เครื่องมือทำกินหรือไม่ก็ตำแหน่งเล็กๆในหมู่บ้านเป็นแรงจูงใจให้ชาวบ้านนี่กล้าเสี่ยงไปยื้อกับคนไทย เพราะงั้นเราก็จะมีอยู่2ทางแล้วที่ให้เลือกอย่างแรกก็คือกำราบให้สิ้นไปเลยพวกนี้หรือไม่ก็สร้างรั้วให้แน่นหนาถาวร อาจจะดูใจร้ายแต่ว่าความใจดีของเราน่าจะมอบให้แก่ผู้ที่มีมนุษยธรรมเท่านั้นใช่ไหม คนไทยเราก็เหมือนกระจกนั่นแหละถ้าคุณดีมาเราก็ดีตอบถ้าคุณไม่ดีมา เราอาจจะสะท้อนกลับไปช้าหน่อยแต่ก็สะท้อนกลับอยู่ดี ก็ประมาณนี้ครับเรื่องสิทธิที่ดินเอกสารของชาวเขมรที่อ่อนแอมากๆแล้วยังกล้าเอามาพูด ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ